โอ้ยเสียม อาการของคนขาดยาโอ้ยขอสักเม็ดสองเม็ดได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเอาสักเม็ดสองเม็ดได้ไหมมันขาดยาไม่ได้จริงๆอินซูลินมันขาดนะครับขอได้ไหมขอยาผมต้องการยา เสียมอย่าปิดด่าน เปิดด่านทีเสียมเมื่อยผมขาดยาแต่ผมต้องการอินซูลิน ร่างกายมันต้องการอินซูลินเข้าใจไหมเข้าใจไหมมันทรมานตอนนี้ ผมขาดยา ทำไงดีโอ้ยร่างกายต้องการอินซูลินเฮ้ยจะเป็นลม โอ้ยจะลมเสียมขอพูดอีกครั้งนะขอสักห้าเม็ดนะตอนนี้ร่างกายมันไม่ไหวขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อยโอ้ยเดี๋ยวผมไม่ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ยผมอยู่ต่อไปไม่ได้เสียมอย่าปิดด่านนานอย่าปิดด่านนานผมขอยา ขออินซูลินหน่อยได้ไหมขออินซูลินหน่อยได้ไหม โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ย ร่างกายมันต้องการร่างกายมันต้องการนะครับแหมนี่แหละครับผลของการปิดด่านนานนะครับโอ้ยไม่ไหวจะเป็นลมหน้ามืด นี่ครับแก๊งบอยแบนด์ครับที่กำลังฮิตที่คาแมนะครับ ชื่อวงอึ่งกินอิ่มนะครับก็คือเลียนแบบเกาหลีนะครับเป็นแนว <laughs> เป็นแนวโสโครกสกปรกนิดๆนะครับเออวงอึ่งกินอิ่มนะครับอึ่งกินอิ่มนะครับนี่ครับแต่ละคนนะครับโอ้โห ไม่ไหวแบบคือเสียทำไมทำอย่างนี้ผมขาดยาอินซูลินมันขาดมันเข้าใจไหมต้องออกมาระบายนะครับเออวงอึ่งกินอิ่มของเราจะเป็นตัวแทนชาวเขมรทุกคน เพื่อต้องการอินซูลินนำเข้ามานะครับตอนนี้เราแย่แล้วมันไม่ไหวอืม เราจึงทำเพลงเหล่านี้ออกมานะครับเพื่อสะท้อนสังคมเออขาดยาพวกกูขาดยามึงเข้าใจไหมอืมวงของเรา จะร้องเพลงต่อไปนะครับอืมเหมือนอึ่งที่ได้น้ำนะครับเออนี่ครับ ขอกูสองคนก็ได้ครับหืมทรงผมนี่แบบ ไม่ไหวจริงๆเนี่ยมองท้องฟ้าชักไม่ชัดแล้วครับขอได้ไหมขอยาพี่ต้องการอินซูลินขอได้ไหมมาแบบสุภาพนะครับผมก็ต้องการพี่ ผมก็เริ่มเป็นระยะระยะ ระยะแรกแหวกกูที่ไหนขอหน่อยได้ไหมเอออาการแรกๆเป็นอย่างนี้พี่วิงเวียนขึ้นเหตุอาเจียนนะครับเออพี่ก็เป็นครับตอนนี้พี่ก็จะเป็นลมแล้วครับขออินซูลินให้พี่ก่อนนะครับขอได้ไหมผมก็ต้องการด้วยขอได้ไหมเสียม เสียมผมต้องการอินซูลินโอ้ยตอนนี้หน้ามืดอีกแล้วหน้ามืดอีกแล้วครับโอ้ยผมมันแทงตาพี่ผมก็ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเท้านายมันหนักพี่มันหนักเสียมเปิดด่านเถอะต้องการอินซูลินเออนะครับ ต่อไปครับ อ่านี่ครับมาเป็นแก๊งเลยครับโอ้โหโอ้โหยักไหล่ยักไหล่เออเออเออนี่ครับท่าของอึ่งกินอิ่มนะครับวงนี้นะครับ จะพบเจอได้หลังจากขาดอินซูลินนะครับนี่ครับเออพอได้สักเม็ดสองเม็ดก็จะเป็นอย่างนี้ครับอืมดีใจนะครับดูดีมีชั้นเชิงนะครับเออเออเออนะครับท่าเต้นนี่โอ้โห นะครับไม่ได้ลอกใครมาเพลงเขาผมฟังแล้วนะครับนี่ไอ้วงเนี้ยนะครับไอ้วงอึ่งกินอิ่มเนี่ยนะครับไปก๊อปเพลงของจีนมาเพลงสู้มูจือมาครับนั่นนะฮะก็ไปก๊อปทำนองก๊อปดนตรีมาคล้ายๆเลยครับแต่ก็มาทำเป็นของตัวเองคือประเทศเฮียเนี่ย เขาจะไม่ค่อยคิดอะไรเองหรอกครับคือต้องลอกมาครับดูดูท่าเต้น นี่ครับของคน ขาดอินซูลินก็จะเป็นแบบนี้นะครับโยกได้แค่นี้ครับเต้นแรงกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวหน้ามืดอาการวิงเวียนขึ้นเหียนคล้ายจะเป็นลมนะครับเออดูท่าทางนะครับโอ้ยแต่ละคนนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะพบกันบ่อยนะครับก็วงเรานี้ <laughs> แกต้องออกหามาลงมาแรงเพื่อดำรงในการเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะครับนี่ครับดูหน้าตาโอ้โหทาแป้งแม่งไม่ดูเบอร์เลยเฮียตรงพ่อตรงผมก็อืมนะครับคือคงจะหล่อแล้วก็ดูดีในประเทศเขาแล้วครับจำชื่อบอยแบนด์วงนี้ไว้นะครับคือวงอึ้งกินอิ่มนะครับหุ่นแต่ละคนก็บ่งบอกถึงสัญลักษณ์นะครับนี่ผมจะพองตัวให้มากขึ้นนะครับชุดต่อไปคือเขาจะเริ่มพองตัวเนี่ยคนนี้พองใต้คางเห็นไหมครับพองใต้คางนะครับอืมช่วงนี้เขาจะเขาจะร้องคือก่อนขึ้นเวทีเขาจะร้องอบอบนี่นะครับก่อนขึ้นเวทีเขาจะร้องอบอบ แต่ละเสียงจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อ เรียกร้องตัวเมียให้มาสนใจนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนี่เป็นไงครับ เออนะครับดูท่ายืนเป็นไงครับนี่นะครับเขาเริ่มพองตัวแล้วนะครับนี่ไม่ใช่จริงๆก็ผอมนะครับแต่ก็ฝึกวิชาอึ่งกินอิ่มมาก็เลยพองตัวต่อหน้าชุมชนได้นะครับอ่ะเรามาฟังคอมเมนต์กันนะครับเป็นภาษาที่ไม่น่า <laughs> ไม่น่าฟังนะอะไรตรงเตงเออสภาพนะครับหลุดไปจากสามสิบปีก่อนนะครับ แม่วันนี้ไม่มีอะไรขำเท่านี้แล้วนะครับเออทำหน้าเหมือนปวดขี้นะครับเออ เออหลังๆคนใช่ครับคนทำสีผมเหมือนมันพม่าในประเทศไทยทำสีผมมันจะเสลอเสลอหน่อยนะครับคนทำสีผมแบบเนี้ยนะครับทรงแบบเนี้ยนะครับมันคิดไปอย่างอื่นไม่ได้เลยถ้าเห็นก็คือพม่าครับนี่ก็คงจะฮิตแฟชั่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นอะไรเหมือนๆกันนะครับ ผมหรือขโมยอืมพี่ก็พี่ก็พูดตรงไป <laughs> มึงทำให้กูคิดถึงเออลุงหงจีนเป่าเออใช่ บอยแบนด์ บอยแบนด์แก๊งหงจีนเป่านะครับเออ <laughs> ได้นะครับเขมรนี่พอย้อมผมทองแล้วดูบ้านนอกดีนะครับดูบ้านนอกบ้านนอกไม่ใช่บ้านนอกธรรมดาต้องบ้านนอกบ้านนอกเออนะครับเห็นแล้วแม่ง กันดารอะนะครับเออชื่อเหมือนประเทศเขาจังหวัดเขาอะกันดารนะครับโอ้โหไม่ไหวเสลอจัดนะครับ เสลอแบบเสลอขั้นสุดอะนะครับเออ ทรงผมกับเบ้าหน้านี่คนละทางเลยครับ <laughs> เขาไม่ได้แคร์ครับเออขอแค่ได้ก๊อปนะครับเห็นอะไรดีแม่งก็หยิบมาก๊อปก่อนนะครับเขาไม่แคร์นะครับ เมโลดี้มันเข้ากับ <laughs> เมโลดี้มันไม่เข้ากับภาษาเฮียใช่ครับเมโลดี้เป็นเพลงจีนที่เขาร้องเพราะแบบ เหมือนล่องลอยอยู่ในสายลมนะครับเจอไอ้นี่มันอยู่ในบ่อขี้ครับเออ เมาอะไรของมันมันขาดน้ำตาลนะครับเออขาดอินซูลินมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวจะเลียนแบบเกาหลีเลยเกาฮีก็ไม่ได้ <laughs> บ้านนอกเห็นไหมมีคนคิดผมเป็นบ้านนอกบ้านนอกนะครับ สุดท้ายผิดคิวลืมร้องเออมันก็พงมงมปากเอานะครับเออภาษาอัปรีนะครับขนลุกเลยสัตว์ใช่ <laughs> เห็นแล้วปวดขี้แทนครับ <laughs> พระอืดพระอมไงไม่รู้นะครับเออ มึงมึงปวดหัวบ่อย เห็นที่อะไรก็ต้องเอามือจับหัวปวดหัวบ่อยนะครับประเทศนี้อย่างว่าแหละหน้ามันจะมืดมันจะวิงเวียนนะครับเออ ขอต้อนรับสู่เมืองหลอกลวงเมืองคนบาปนะครับเนี่ยเขาต้องขึ้นรถโชว์เมืองนะครับที่ถ่ายไม่มีไม่กี่ที่ที่ประเทศเที่ยเนี่ยนะครับ นี่แถวไอ้ไอ้วังนั่นน่ะแล้วก็นครวัดแค่นั้นแหละนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรละประเทศนี้นะครับที่เหลือก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะไปถ่ายได้นะครับแต่ไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่านะนะครับเออ จีนเทาเจอเขมรเทาโอ้โหนะครับอย่าลืมนะครับวง อึ่งกินอิ่มของเรานะครับเขามีวิชาพองตัว <laughs> เราจะถ้าเจอเขาให้ร้องเพลงว่าให้ร้องพร้อมกันว่าอบอบนะครับแล้วเขาจะหันมาให้ถ่ายรูปนะครับเออนี่เป็นของจริงเป็นขนาดตลก <laughs> เออไอ้ขนาดตลกยังเล่นไม่ได้ฮาขนาดนี้เลยเออนะครับเออ บอยแบนด์ของจีนเป่านะครับเออดูนะเนี่ยใช่จริงๆนะครับทรงนี้ใช่เลยเออดนตรีเอาขิมเอาอะไรมาเล่นโอ้ยก๊อปเข้ามา ปัญญาอ่อนนะครับไม่รู้จะคิดอะไรเองนะครับแล้วก็ทำเป็นแอคทำเหมือนดูดีให้เขาคนก็หัวเราะเยาะนะครับ ดินแดนคงเยอะเกา หัวส้มเขียวนะครับเออนะครับดินแดงคงเยอะอ๋อดินแดงคือลูกรังคงจะเยอะนะครับเออหัวสีนี้นะครับ จากที่ทุกวันนี้เครียดพออยู่ แต่ไอ้พวกนี้มันก็เครียดครับมันขาดอินซูลินนะครับเออมันก็เครียดอยู่มันไปไหนไม่ได้หน้ามันจะมืดจะเป็นลมอยู่เรื่อยเลยนะครับร่างกายมันเบาๆใจมันวิวๆนะครับเออ มีแต่ตัวป้อมๆใช้ภาษาน่ารักเชียวมีแต่ตัวป้อมๆนะครับเออจะบอกเขาอ้วนก็ได้ที่อ้วนระยะแรกนะครับเออ โคตรเขมรเลย ให้อาหารได้ไหมให้ได้ครับแต่ต้องเป็นอาหารเม็ดนะครับ <laughs> พวกนี้อาหารน้ำมันกินไม่ได้นะครับเออต้องเป็นอาหารเม็ดนะครับ แจ่วฮ้อนรวมมิตรนะครับเออเอาสามไม้ครับไปจิ้มข้าวเหนียวพวกนี้จิ้มข้าวเหนียวไม่ได้ครับมันกินหมาไอ้พวกเนี้ยนะครับ อืมโอ้มีคนมีคนส่งอีโมจิหัวเราะฮามากคือดูแล้วคลายเครียดเลยนะครับผมเห็นที่แรกผมนี่อืมฟังทำนองเพลงโอ้โหก๊อปเลยนะครับเราก็ นักฟังเพลงอยู่นะนะครับ บอยแบนด์ <laughs> คุณหมี แล้วมันต้องมีธงชาติใช่พวกเฮี้ยนี่เขาขาดไม่ได้นะครับเออบอยแบนด์ชื่อวงเขาอึ่งกินอิ่มนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ โพสต์ไปได้นะครับ ไปดูที่โรงเกลือแต่งตัวสไตล์นี้เยอะมากนะครับเออวัยรุ่นโรงเกลือนะครับ หัวมึงไปดูลูกหลังที่ไหนมาเออก็ชอบเขาต้องทำอะไรที่มันแบบเสลอเสลออ่ะ แล้วดูแล้วตลกดีนะครับคือเขา เขาไม่ได้เป็นบอยแบนด์เขาเป็นตลกที่แฝงร้องเพลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆเขาเป็นคนเล่นตลกเห็นหุ่นเขาปุ๊บเราก็จะขำเลยไหมฮะเออ พวกเขากินอะไรเป็นอาหารครับก็บอกว่าอาหารเม็ดนะครับซื้อไปได้ก่อนจะให้อาหารต้องล็อกอบอบนะครับเดี๋ยวเขาจะหันหน้ามาแล้วก็อาปากแล้วก็โยนอาหารใส่ปากได้เลยนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมของวงเขานะครับอืม รุ่นคาแมร์ เอฟ ไฟว์ <laughs> Big Size นะครับเออโอ้โห เอฟ ไฟว์ คู่แข่ง เอฟ โฟร์ เอฟ ไฟว์ นะครับ Big Size อืม กูนอกระบบมิวสิกนะครับโอ้โหนะครับเออ คำ acting นะครับก็ได้แค่นั้นแหละครับคืออาการมันมันบ่งบอกไงว่าขาดยานะครับอ่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะมีอะไรมานำเสนอบ่อยๆนะครับสวัสดีครับ